สวัสดีมิตรสหายทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นเทคนิคการเขียนคอระฆัง ฟอนต์มีหัวหรือว่าฟอนต์หัวกลมนะครับ ก็เริ่มจาก หาตำแหน่งหัวของคอระฆังให้ได้ก่อน นะครับ หลังจากที่เราตีเส้น ความสูงบนล่าง แล้วก็กะระยะของตัวหนังสือจากซ้ายขวาแล้ว เราก็เริ่มจากการทำหัวก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยลากพู่กันลากแปรงทำ หัวแฉกด้านบน ลากลงมานะครับ ให้เกือบถึง เส้นด้านล่าง แล้วก็ ม้วน หัวล่าง ให้ได้ก่อน นะครับ แล้วก็ลาก พู่กัน ตกแต่ง ให้ได้สัดส่วนนะครับ แล้วก็ลากจากขาหลัง ลงมาก่อนนะครับ เพื่อ ให้ตำแหน่งของซ้ายขวา ความกว้างของตัวอักษรนั้นพอดีที่เรากะเอาไว้ นะครับ ลาก ขาหลังลงมาก่อน ตกแต่งให้ตรง นะครับ เพื่อได้สัดส่วนที่พอเหมาะพอดี หลังจากนั้นก็ ม้วนนะครับ ลากจาก หัวล่างนะครับลงมาให้บรรจบอยู่ เส้นล่าง ก็เป็นเสร็จในการเขียนคอระฆัง ฟอนต์หัวกลมนะครับ สวัสดีนะครับมิตรสหาย ต่อไปก็เป็นจอจานในฟอนต์หัวกลม หรือว่าฟอนต์มีหัวนะครับ หลังจากที่เราตีเส้นกำหนดความสูง ของหนังสือแล้ว เราก็มาเริ่มเขียนจากด้านบนลงล่างนะครับ ทำโค้ง จอจานให้ได้ก่อนเพื่อกระยะสัดส่วนของซ้ายขวานั้นให้ พอดีเหมาะสมนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำหัวจอจาน ทีหลังนะครับให้อยู่ระหว่าง เกือบจะกึ่งกลาง นะครับไม่ให้ติด มากเกินไป ให้พอเหมาะพอควร แล้วก็ลากลงมา จนถึงฐานล่าง หรือว่าเส้นล่างที่เรากำหนดไว้ นะครับตกแต่งให้ตรงแล้วก็สวยงาม แล้วก็ลากจากด้านบนลงมาครับให้เว้านิดนึง เพื่อให้มาบรรจบกับฐานข้างล่างเป็นจอจาน ให้พอเหมาะพอดีและให้มีความสวยงาม นะครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็ตกแต่ง ให้มีความคม นะครับนี่คือจอจาน ซึ่งจอจานนั้นในตระกูลของหัวกลมนั้นก็มีแตกต่างกันไป ก็ต้องศึกษาดูว่าแต่ละฟอนต์นั้น รูปทรงเป็นยังไง นะครับ นี่คือเป็นฟอนต์มาตรฐานของหัวกลม จอจานนะครับ สวัสดีมิตรสหายทุกท่าน ต่อไปก็เป็นชอชิงในฟอนต์ ตระกูลหัวกลมนะครับ เริ่มจากเขียนบนลงล่าง หลังจากที่เราตีเส้นบนล่างกะระยะของความสูง ตัวอักษรได้แล้ว ให้เขียนบนลงล่างนะครับทำโค้งของชอชิงหรือว่าหลังคานั้นให้ได้เสียก่อน เพื่อกะระยะซ้ายขวาให้พอดี แล้วก็ทำหัวของชอชิง กะระยะ ไม่ให้ชิด ซ้ายมากเกินไป และก็ไม่ให้เข้าด้านในมากเกินไป ให้พอดีนะครับ ลากลงมาจนถึงฐานล่าง หรือว่าเส้นล่าง ตกแต่ง เสร็จแล้วก็ทำหัว ของชอชิง หรือว่าหัวหลังชอชิงนั้นจะมีหัวสองหัวนะครับคือหัวหน้าและหัวหลัง เขาจะเขียนคล้ายๆกับนอหนู พูดง่ายว่าหาก ฟอนต์หัวกลมตระกูล ของหัวกลมฟอนต์นั้น นอหนูเขียนอย่างไรชอชิงก็ต้องเขียนหัว ให้เหมือนนอหนูฉันนั้น นะครับก็ต้องการเขียนป้ายเขียนอักษรต้องเขียนให้ตรงฟอนต์ เพราะว่าฟอนต์ในตระกูลหัวกลม มีหลายฟอนต์ เทคนิค การเขียนคล้ายๆกันแต่ว่ารูปทรงของฟอนต์ตัวหนังสือนั้นแตกต่างกันไป เวลาเราฝึกซ้อมในการเขียนป้าย เราก็ต้องดูว่าเราจะเขียนฟอนต์อะไร ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอตงฮูก เราก็ต้องเขียนตามฟอนต์นั้น เพราะว่าหากผิดเพี้ยนฟอนต์แล้ว พอนำมาเขียนรวมกันเป็นข้อความ ก็จะ ไม่เกิดความสวยงาม นะครับนี่คือชอชิง ในตระกูลหัวกลม ฟอนต์มาตรฐานนะครับ สวัสดีนะครับมิตรสหาย ต่อไปก็เป็นชอช้างในฟอนต์ตระกูลของหัวกลมหรือว่ามีหัวนะครับ ก็การลักษณะการเขียนนั้นก็จะ คล้ายๆกับขอไข่ การทำหัว ของชอช้างก็จะเหมือนกับขอไข่ นะครับแตกต่างกันที่ว่าชอช้างนั้นเขามีหางด้านบน เราก็ทำหัว ทำขาหน้า ให้คล้ายขอไข่ให้ได้ก่อน นะครับลากจากบนลงล่าง เขียนจากซ้ายมาขวา นะครับลากลงมาถึงฐานเส้นล่างที่เรากำหนดเอาไว้ เสร็จแล้วก็เขียนฐานก่อน ลากจากฐานด้านล่างให้เสมอเส้น นะครับ เพื่อกำหนด ความกว้างของตัวหนังสือให้ได้ว่าเราจะ เขียนจากหางลงมาด้านล่างนั้น มันจบกันตรงไหนนะครับ ก็เขียนหางออกมานะครับ ตรงแฉกหางนั้นก็ไม่ต้องไปชิด ตรงไอ้ หัวคอไข่มากนะครับ ให้เว้นมีนิดนึง ให้มีความห่างพองามสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็หางของชอช้างนั้นก็จะอยู่เหนือหัวชอช้างไป สักเล็กน้อย ไม่ต้องมากมาย เอาที่พอเหมาะพอควรพองาม แล้วก็ลากลงมาบรรจบฐานด้านล่าง ตกแต่งความคมให้สวยงาม ก็เป็นว่าเสร็จ ในการเขียนชอช้างฟอนต์หัวกลม นะครับ สวัสดีมิตรสหายทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นซอโซ่ ในฟอนต์ของหัวกลมหรือว่ามีหัว นะครับ ซอโซ่นี้ลักษณะการเขียนก็ จะคล้ายๆชอช้าง ในการทำหัว แตกต่างที่ว่าซอโซ่นั้นเขามีรอยแตกหรือว่ารอยหยักบนด้านบนหัวนะครับ ก็ลากจากบนลงล่าง ให้มาถึงเส้นฐานล่างที่เรากำหนดเอาไว้ แล้วก็แต่งฐาน ทำฐานขึ้นมา เพื่อที่จะรับกับหางซอโซ่ หรือว่าขาหลังนะครับ เสร็จแล้วก็ลากหาง ซอโซ่จากบนลงล่าง ให้หางนั้น อยู่เหนือ หัวซอโซ่ไปนิดนึง ให้พอเหมาะพอควรพองาม แล้วก็ไม่ให้ติดกับหัวซอโซ่มากเกินไป เว้นระยะห่างนิดนึง แล้วก็คำนวณ ลากแปลงและประกันมาให้ขาหน้าขาหลังมีความเท่ากัน ใกล้เคียงกันให้มากที่สุด แล้วก็ตกแต่งเข้าโค้ง ให้รับกับขาหลัง ตกแต่งหาง ให้คมชัดและสวยงามก็เสร็จ นะครับซอโซ่ในตระกูลของ ฟอนต์หัวกลมนะครับ สวัสดีมิตรสหายนะครับ ต่อไปก็เป็นชอกระเชยนะครับ ชอกระเชยนี่ก็เป็นอักษรที่ คล้ายๆกับเอาถอถุงกับมอม้ามารวมกันนะครับ ก็เริ่มจาก ทำโค้งด้านบนก่อน เพื่อให้ได้สัดส่วนของ ตัวชอกระเชย ช่วงแรกคือถอถุงนะครับ แล้วก็ลากลงมาทำหัวของถอถุง เพื่อจะเขียนเป็นชอกระเชยก่อนนะครับให้ได้ เสร็จแล้วก็มาม้วนหัว ม้วนหัวตรงกลาง นะครับ เพื่อที่จะทำเป็นชอกระเชอแล้วก็เพื่อที่จะลาก เส้นจากด้านบน จากด้านโค้งเนี่ย จะเรียกว่าขากลางแล้วกัน เพราะว่าชอกระเชอนั้นจะมีขา3ขา นะครับขาซ้ายขากลางแล้วก็ขาหลัง อันนี้คือขากลางของชอกระเชอนะครับลากลงมาให้มันจบกับ หัว แล้วก็ลากขาหลังลงมานะครับ แบ่งสรรปันส่วน ช่องไฟช่องห่างให้พอเหมาะพอควรพอดีแล้วก็ลากให้บรรจบกันแล้วก็ตกแต่ง นะครับ ก็จะได้ชอกระเชอ ในฟอนต์ของสไตล์ของหัวกลมนะครับ